มาดูบรรยากาศอะไรโม ผู้ใหญ่วังนำมา
บิ๊กเมาเทน
บิ๊กเมาเทนโอ้โหมาดูบรรยากาศรีวิวก่อนทางเขา ตอนนี้ฉันไม่ได้มีบัตรประชาชนมาหรอก <laughs> หาเดินเล่นเฉยๆฉัน มาดูบรรยากาศก่อนเขารีวิวเขามาใกล้ผู้ใหญ่วัง เดินไปเป็นกิโล แต่ว่าฉันไม่มีไอ้ บัตรประชาชนมาเขาไม่ได้ดูมาดูรถมอเตอร์ไซค์ก่อน นู่นนี่นั่นนู่นนู่นนั่น มีแต่รุ่นลูกฉันแหละแต่ว่าฉันมาเที่ยวเฉยๆวันนี้ <laughs> มาก็ผู้ใหญ่วังบรรยากาศ
ไม่ต้องถ่ายไปเรื่อยเนาะ
มาดูบรรยากาศก่อนเขางานเขาว่ามีหลายวงนี่โม
7 วง 7 วง
เขาว่ามี7-8 วงมีอะไร จังว่าระเบียบก็มานะวันนี้ระเบียบวาทศิลป์มาดูลูกๆ ดูรถ
นี่ต้องไหลกันลงแล้วก็ไล่ลงไปที่นี่
มาดูโต๊ะ มาดูมีโต๊ะมีรถมาดูบรรยากาศที่นี่ปากช่อง นครราชสีมาบิ๊กเบลเทนนี่โม
ถูกต้อง
มาอยู่กับผู้ใหญ่วังบิ๊กเบลเทน <laughs> โอ้มาดูน้องๆเดินมาไม่กล้าถ่ายเขาเดี๋ยวเองจะถ่ายไปแต่ครั้งนี้ เพราะว่าฉันไม่ได้เอาบัตรประชาชนมารีวิวตัวเองไม่ได้พร้อมดูรองเท้า โอ้ยขี่ไล่จะเปลี่ยนรองเท้ากูเอามาแหม ใส่ดูไปโอ้ยตายตายตายแล้ว รองเท้า เมาเหล่าขาวดามาดาก็ผู้ใหญ่วัง เดินไปนู่นแหละ รุ่นลูกรุ่นหลานอยู่ตรงนั้นแหละฉันว่า เดี๋ยวฉันจะเข้าไปเรื่อยๆ โอ้โหดู น้องๆมีแต่งามๆหนึ่งถ่ายเห็นหน้าใครไม่ได้เดี๋ยวเห็นแต่หน้าฉันก็พอละ ดู ดูรถกันแล้วกันบิ๊กเบลเทนเขาใหญ่ มีทางเขาได้2 ทาง3 ทาง4 ทางใกล้จะถึงงานแล้วเสียงว่าระเบียบวาทศิลป์นี่เครื่องเสียง อยู่บนนู่นทางใหญ่เดินไปเป็น2 กิโลได้ยินเสียงเลยเสียงแม่ค้าบอกฉันมาแล้ว แบบดังๆตุ้มตุ้มเลย มาดูบรรยากาศเขาดูกว่ารถ ปึ๊บโอ้คนไหลมาเต็มเลย ฉันไม่ได้ข่าวดอกเพราะว่าอาจารย์ไพเราะมารับฉันแล้วฉันก็รอกลับอยู่
ถือก่อนแป๊บเดียวถือไปเดี๋ยว
เพียบ
กระเป๋า
ดู ใกล้ถึงงานแล้วใกล้ถึงหน้างานแล้วเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวฉันจะเดินขึ้นไปฉันจะไล่ ให้ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจ้า